สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม PooH เจ็ดสี่หนึ่งสองกันอีกแล้วนะฮะ คุณก็มาอยู่กับเกม Minecraft ในโหมด Hardcore นั่นเองครับ คุณสงสัยใช่ไหมครับว่า skin ผมทำไมหาย ตอนนี้ผมเน็ตหลุด <laughs> ไอเน็ตเชี่ยทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะวันนี้ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากจะมาถ่าย Minecraft แต่พอเข้า Minecraft ปุ๊บ skin หาย เออช่างเถอะคงน่าจะเป็นแค่ part เนี้ยแหละฮะ skin หาย ยังไงก็แล้วก็มาต่อจากครั้งที่แล้วเลยดีกว่า โอเค ครั้งที่แล้วผมบอกว่าวันนี้เราจะไปหาเหมือง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องเตรียมของไปก่อน เดี๋ยวทำ pickaxe ไว้อันดีกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มันพังนะฮะ แล้วก็ดาบอีกสักอันเพื่อป้องกันเอา ป้องกัน ป้องกันป้องกันอะไรวะ ป้องกันพวก monster เออ ใช่ป่าวะ ถุย อืม โอเค ส่วนของพวกนี้ก็เก็บไปนะฮะ เออ ทอทำเพิ่มดีกว่า ไม่น่าจะพอ ปึ๊บ โอเค ยี่สิบสอง เอ๊ะ ทำเป็นหนึ่งชุดเลยเหอะ พอป่าวะ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ ได้พอดี โอ้ย โอเค ปึ๊บ อืมทอดอันนี้เก็บไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ใช้ฟังอาหารเก็บไว้นี้ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ Minecraft เวอร์ชันนี้ใช่ไหม เออ ได้ อืม เจอข้อเสียแล้ว โอเค วันนี้เราจะไปหาเหมืองกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเริ่มกันเริ่มเริ่มจากตรงไหนดี ตอนแรกผมว่าขุดลงไปในบ้าน แต่ว่าลงไปในบ้านไปมันก็คงไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะทำเสียงหมู เดี๋ยวจะเริ่มจากการเดินไปแถวนู้นนะฮะ เผื่อจะเจออะไรบ้าง อืม หมึกนี่ว่า เอ๊ะ ตรงนู้นมีหมูเพียบเลย โอ้ย ตรงนี้ก็มีอาหารมีอยู่สามชิ้น ไม่น่าจะกินอะไรมาก เดี๋ยวตรงหินตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาเป็นตัวเลือกสุดท้ายในการขุดนะ เผื่อเข้าไปแบบอาจจะเจอถ้ำ ตกใจเสียง อาจจะเจอถ้ำอยู่ข้างในเป็นไปได้อยู่นะฮะ โอเค ที่โล่งๆอย่างนี้มันน่าจะมีทางลงไปข้างล่างสินะ เสียวเดินลงทางมากเลยอ่ะ อืม ตรงนี้มีแกะดำ ปึ๊บ นี่อะไรอ่ะ โอ้ยลาวานี่หว่าตกใจ อะไรโดนเผาตายอยู่ตรงนั้น โอเค ไว้นะ อ่ะ อื้อหือเราอะ เฮ้ยนั่นไง ใช่ปะต้องรอครับสำรวจแล้ว แถบนี้หินเยอะใช้ได้เลยนะ ซีดได้ยังไงเนี่ย นี่ไงทางลง มีลิฟต์ด้วยมีลิฟต์น้ำ โอ้โหมันไม่ใช่ดันวะอะไรวะหลอกกูโอ้ อือหือ เดี๋ยวแล้วถ้าถ้าเราขุดจากตรงนี้ เฮ้ยนี่ไงของจริง อืม มีแค่นี้ โคกูก็ขุดวะแต่โคแถวนู้นแถวบ้านก็มีจะมาขุดทำไมแถวนี้วะ ให้ตายเถอะ โคตรสิ้นเปลืองเลย เดี๋ยวเอาโคไปเผื่อไว้ก่อนละกันนะ โอเค มันไม่มีอะไรจริงๆฮะ อืม ไหนลองขึ้นไปข้างบนดูสิ ไม่มีอะไรเลย อยากได้เหล็กอ่ะ แต่มันไม่มีแถวๆนี้อ่ะแล้วตรงนู้นอ่ะ จุบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคตรงนี้ก็เป็น รู ไปเฉยๆ อืม ไม่มีจริงๆเหรอ สงสัยต้องกลับบ้านอีกรอบแล้ว หึ นี่อะไรอ่ะ เออ เอ้ย เฮ้ยสีเขียว ปึ๊บสีเขียวนั่นใช่ไหมสปรายสวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหล จะระเบิดก็ระเบิด ไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะ มันเป็นทางวนนะ โอ้โห แล้วมันมีแต่โคอ่ะ แล้วเหล็กอ่ะ เฮ้ยเหล็ก พูดปุ๊บเจอปั๊บเลยอ่ะ ในที่สุด นี่ข้างล่างมีอีกว่ะ ปึ๊บ อุ้ยสีเขียวอ้าย อ้ายอ้าย เกือบไปแล้ว ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ข้างล่างอันตราย โอเค เดี๋ยวเราขุดเหล็กก่อนเนี่ยฮะ ผมว่าเราขุดเหล็กแล้วกลับบ้านกันดีกว่า ทางขึ้นตรงนี้น่าจะได้อยู่ปึ๊บ เฮ้ย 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 เออ แล้วบ้านกูอยู่ไหนวะ <laughs> น่าจะพอจำได้อยู่ รู้สึกว่าจะเดินไปจากแถวนู้นนะ ตอนนี้มีเหล็กอยู่สี่ก้อน โอเคก็ยังดีกว่า ดีกว่าไม่ได้เจออะไรเลยนะ อืม เหล็ก ได้เหล็กแล้ว แล้วเราก็ต้องหาทางกลับบ้าน ซึ่ง ทางกลับบ้านกูอยู่ไหนวะ ปึ๊บ เอาหน้า มันไม่น่ายาก เฮ้ย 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 นั่น เอ้ย เดี๋ยว อาหารหมด เอ้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เอ้ย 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 ไปขโมยข้าวเขามาปลุก <laughs> ไม่ใช่ ไปขโมยข้าวมาทำขนมปังดีกว่า โอ้ย ดีใจ เจอคน อือหือ เอ้ย ว้าว มีของมาให้โดไหมนอ แล้วก็บ้านนี้มียะ มีซีดขึ้นมาข้างในด้วย อุ้ย ฮัลโหล เอ้ย กล่องครับ เฮ้ย ไงอ่ะ ปิดทำไมวะ โอ้ เดี๋ยว อย่าบอกว่าบ้านนี้ หมู่บ้านนี้ข้าวยังปลูกมันไม่เสร็จ กดอีก ไอ้ของ อุ้ย กล่อง ขนมปัง แอปเปิ้ล เหล็ก ชุดด้วย ไอ้ยะ ใส่เลย มีเหล็กด้วย ตั้งหนึ่งชิ้น หนึ่งก้อน ในนี้ล่ะ ในนี้ไม่มีอะไรเลย ปึ๊บ ฮัลโหล ไม่มี ส่วนตรงนี้ก็ปุ๊บ อีกละ นี่ก็ไม่มีอะไร โอเค ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มี ข่าวอุ้ยชี่จะมืดแล้ว กลับบ้านดีกว่า ถ้าหาบ้านไม่เจอเดี๋ยวผมจะหาแกะแถวนี้แล้วมาทำเตียงอืมนั่นไงฝนตกด้วยเอาเป็นเสียงฝนเหรอ เฮ้ย เอ้ย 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 วิ่ง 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 อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ ผมว่ากลับบ้านตอนนี้ไม่น่าทันจริงแฮะ เสียงเริ่มมาแล้ว ขุดตัดไม้ก่อนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ที่ตัดไม้มาอุ้ยซอมบี้เกิดละ เราจะทำเป็นที่หลบภัยก่อนนะฮะ ตรงนี้เนี่ยแหละ ปึ๊บปิด แล้วก็เราก็จะคราฟ เดี๋ยว ลืมทำกล่องคราฟ ไอ้เชี่ยลืมไปมันต้องใช้กล่องคราฟ ฮัลโหล วิมีซอมบี้วะ อุ้ย มันจะมาหาเราแล้ว ต้องสู้แล้ว เอาเนื้อมาหนักชีวิต เฮ้ย มันมีดาบเหล็ก เดี๋ยว เฮ้ย สองตัวด้วยเฮ้ย มานี่อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว ไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันดีกว่าไหม เฮ้ย หมู่บ้านอยู่นู่น เฮ้ย โอ้ย โอ้ย จึ๊บ อุ้ย ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย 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 เชี่ย Enderman อ้าว อุ้ยโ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 ย เอ็น พี ซี จ๋าขออยู่บ้านกันนะ ผมว่าที่นี่น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว ในตอนนี้ใช่ไหม โอเคก็ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่ามันก็ยังแบบเออ โอ้โหโดนตบเด็กดอกไอ้เด็กดอก อ๊ะ อ๊ะ อย่าเพิ่งตีแตะ แม่ skill การเล่น Minecraft ของผมนี่มันช่างต่ำซะจริงๆเลย <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ย แค่ part สองกูก็ตายแล้วมาไม่ถึง มาแป๊บเดียวกูก็ตายเว้ยโอเค <laughs> ยังไงก็ part นี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย